I was busy thinking.
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะ ผมจะมาพูดเรื่องโปรแกรมนะครับสำหรับทำหนังสือทำนิตยสารทำสิ่งพิมพ์ทำ artwork นะครับ มีคนถามว่าใช้โปรแกรมอะไรนะครับ ก็ที่เขานิยมใช้นะครับ ก็จะเป็น Adobe นะครับ InDesign นะครับอ่าเคยได้ยินใช่ปะ InDesign นะครับ เป็นของ Adobe นั่นแหละครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ Canva มันก็น่าจะทำได้นะ Canva นะครับ แต่ว่าถ้าปอนต่อปอนเนี่ยยังไง Adobe ตอนนี้ก็ยังยังดีกว่านะครับ ยังดีกว่า Canva ก็ทำได้แบบพื้นฐานนะครับ ที่ไม่ซับซ้อนมาก แต่ถ้าแบบซับซ้อนแล้วมันต้องแบบรายละเอียดยิบย่อยเยอะแยะเนี่ย อาจจะต้อง InDesign อ่ะเดี๋ยวไปดูตัวอย่างนะครับ เปิดให้ดูเลย Pinterest นะครับ ก็คืออ่ะเดี๋ยวผม search ว่าเนี่ย layout design นะครับ magazine พวกเนี้ยเพื่อนๆ เดี๋ยวลองให้ดูนะครับเนี่ยอย่างอันเนี้ยเลย มันซูมได้ไหมเนี่ย มันอันน้อยจังเลยเนี่ย อ่ะได้ได้ได้ปุ๊บ นี่นี่นี่แล้วทำไมไม่ซูมให้ฉันล่ะ เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย <laughs> มันเล็กไปปะอ่ะซูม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 นี่ครับซูม อ่าเห็นไหมอย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ย อันนี้เป็นหน้าปกเห็นไหมครับ ก็จะมีรูปวางนะครับ มีตัวหนังสือวางแบบนี้นะครับ รูปวางตรงนี้นะครับ แล้วก็วางตัวหนังสืออ่ะ head ใหญ่ head ใหญ่ head ใหญ่ head เล็ก head เล็ก head เล็ก อ่ะแบบนี้ใช่ไหมครับ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นคอลัมน์ครับหนึ่งคอลัมน์สองคอลัมน์สามคอลัมน์ประมาณนี้นะครับเห็นไหมนี่มาดูเนื้อในเขาอันนี้สารบัญเห็นไหมครับ ก็จะมีแบบบทที่หนึ่งหรือว่า chapter ที่หนึ่งก็แล้วแต่นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็จะมีเนื้อหาด้านใน มีรูปประกอบเห็นไหมครับอ่าอันนี้เนื้อหาเขาเห็นไหมครับ มีรูปสวยๆหนึ่งรูป แล้วก็หัวข้อคำคมเขาแล้วก็เนื้อหาตรงนี้ปุ๊บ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 นี่ภาพประกอบเนื้อหาวางเป็นแบบสี่เหลี่ยมแบบนี้ไหมครับ มันจะได้อ่านง่ายนะ อันนี้คือการวาง layout เขาเรียก layout ครับ ผมทำงานอยู่นะครับ ผมก็เลยอธิบายได้ อันนี้คือความชำนาญเลยทำแม่งทุกวันนะครับ อันนี้เขาเรียก layout นะครับ จัดวาง layout ถ้าภาษาไทยเรียกอะไร จัดรูปเล่ม จัดหน้านะครับ มันก็จะมีหลายแบบ อันนี้เป็นนิตยสารนะครับลองดูอันอื่น ลองดูอันอื่นสิ นี่เห็นไหมครับ สวยๆทั้งนั้นเลย แต่ของฝรั่งเขาจะทำสวยนะครับเนี่ยเห็นไหม เวลาแบบดูไกลๆเห็นไหมครับ มันก็จะดูสวยงามเห็นไหมเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บนะครับ อ่า นี่นี่อย่างเนี้ยวางรูปแบบสองคอลัมน์ก็ได้นะ วางแบบสองคอลัมน์นะครับ แล้วก็เนื้อหาตรงนี้ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ วางแบบ สบายตา อันนี้เขาเรียกแบบวางแบบให้มันสบายตาอ่านง่ายเห็นไหมครับ แบบเนี้ยจะเป็นแนวนิตยสารนะครับ ถ้าเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ Pocket Book ใช่ไหม Pocket Book นะ เดี๋ยวผมลอง search ดู Book Layout Book Layout นะครับ อ่ะ นี่เราลองดู Design นะครับ ถ้าเป็นหนังสือ หนังสือก็จะประมาณนี้ มันก็คล้ายๆกับนิตยสารนะครับ search มาเนี่ย อ่า นี่นี่เขาจะมี Layout แบบไกด์แบบนี้เพื่อนๆ นี่ลองดูลองดู เอาเฮ้ย นี่นี่เห็นไหมครับ เพื่อนๆ งงไหม ไม่งงเนาะ ซูมก่อน นี่ครับ ไอ้เครื่องมือนี่เกะกะชิบเป่ง อ่า นี่ครับ เห็นไหม อ่า อันนี้เป็นหน้าหนึ่งนะครับ อันนี้อีกหน้าหนึ่งนะครับ อันนี้ก็วางสองรูป แล้วก็มีเนื้อหา อ่า อันนี้วางหนึ่งรูป แล้วก็ title title แล้วก็เนื้อหานะครับ อันนี้วางเป็น title แล้วก็เนื้อหารัวๆ ปั๊บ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  มาเห็นไหม เป็นแบบไกด์นะครับ เป็นไกด์ อ่า เดี๋ยวผมจะลองเปิด InDesign ให้ดูนะครับ ว่าหน้าตาเป็นยังไง ก็ InDesign มีเป็นของ Adobe นะครับ ก็ที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นของแท้เลยนะครับ เปิดมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เช่าซื้อของ Adobe ได้เลยนะครับ เป็นรายเดือนนะครับ ผมจำไม่ได้เท่าไหร่ อันนี้ของบริษัทนะครับ อ่า ก็แล้วก็ของถามว่าของก๊อปหรือว่าของเถื่อนมีไหม มีนะครับ ไปหาเอาเองนะครับ ผมไม่นำหนุนนะ แต่ว่ามันมีนะครับ ก็ลองเข้าไป search หาดูนะครับ พอเปิดมาก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับ Adobe ก็จะทรงนี้หมดเลยใช่ไหมทุกคนเห็นไหมครับ ทรงนี้หมดเลย อันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆว่ามีปุ่มอะไรบ้าง ทำอะไรบ้างนะครับ นี่ ก็จะมีพวกเนี่ยหน้าต่างเหมือนกันกับ Photoshop เหมือนกันกับ Illustrator นะครับ เหมือนกันทุกอันของ Photoshop นะครับ อันนี้ True นะครับ เครื่องมือก็มีไฟล์ Edit อะไรก็ว่าไปนะครับ ผมอธิบายเอาเฉพาะตัวที่ผมใช้แล้วกันนะ เดี๋ยวมันจะแบบเยอะเกินไปบางทีผมก็ไม่ได้ใช้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็น new file open หน้า home นะครับ หน้า home ก็คือหน้าตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีไซส์ให้เลือกว่าเพื่อนๆจะทำไซส์ไหน แล้วก็มีให้เลือกเพิ่มเติมนะครับ โดยการตั้งค่าเองนะครับ ตั้งค่าเองนะครับ ตั้งค่าเอง อันนี้ก็เป็นการกำหนดไซส์นะครับ เลือกหน่วยนะครับ เป็นพิกเซล เป็นเซน เป็นนิ้วได้หมดนะครับ อันนี้ก็แนวตั้งแนวนอนอะไรก็ว่าไปนะครับ เพจกี่หน้า เริ่มหน้าที่เท่าไหร่ คอลัมน์กี่คอลัมน์ ขนาดคอลัมน์ แล้วก็ merge นะครับ ก็คือ ไซส์บนล่างซ้ายขวาอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนๆงงแล้วมันจะงงนะครับ ค่อยๆทำไป ถ้ามีคนดูเยอะเดี๋ยวผมมาทำให้ดูแบบต่อเนื่องแล้วกันนะครับ อันนี้ให้ดูพวกเมนูเขาก่อนนะครับ บทแรกบทแรกนะครับ ดูก่อนกระแสดีเปล่า นะครับ แล้วก็นี่นี่นี่ตรงนี้เป็น ที่ทำไว้นะครับ ที่ผมกำลังทำอยู่นะครับทำงานนั่นแหละครับ เดี๋ยวจะมีหนังสือ Canva นะครับ กำลังทำอยู่นะครับ รอซื้อได้เลยนะฮะไม่ใช่ของผมนะ ผมเป็น artwork เฉยๆนะครับ ต่อไปอันนี้ learn นะครับ เรียนรู้นะครับ เพื่อนๆอยากรู้เรื่องอะไรก็เข้ามาดูนะครับ เข้ามาดูได้ อันนี้เป็นของแท้นะครับ มันจะเชื่อมอินเทอร์เน็ตอยู่แล้ว กดไปมันจะเด้งมาเลยนะครับ แต่ของเถื่อนไม่รู้มีหรือเปล่านะ ไม่น่ามีมั้งนะครับ อ่ะ มาดูกัน คร่าวๆคร่าวๆ สมมติ new new นะครับ new มา เอาไซส์ไหนเพื่อนๆก็ลองเลือกได้เลยนะครับ หรือว่า จะเอาตามที่เขามีก็ได้นะครับ เอาตามที่เขามีนะครับเนี่ย ผมเอาไซส์นี้ แปดจุดหนึ่ง นะครับ แปดจุดหนึ่ง ที่มันไซส์เท่าไหร่ ให้ดูตรงนี้นะ ให้เรามาดูที่ไฟล์นะ ถ้าเราจำไซส์ไม่ได้ แล้วก็ document set setup นะครับ Control Alternate P นะครับ ก็จะขึ้น หน้านี้มา นี่เห็นไหมครับ ก็จะบอกว่า ไซส์เท่าไหร่นะครับ อันนี้ไซส์ letter นะครับ เราเปลี่ยนเป็น เอ สี่ ก็ได้นะ เปลี่ยนเป็น เอ สี่ ปุ๊บ นี่เปลี่ยนละ อันนี้ไซส์ เอ สี่ นะครับ เมื่อกี้อะไรนะ Control Alternate P ใช่ป่ะ อ่ะ เห็นไหมครับ คีย์ลัด ใช้คีย์ลัดก็จะดูเท่หน่อยนะครับ เวลาแบบสอนนะ อู้เท่จังเลยพี่ใช้คีย์ลัดเป็นเนี่ย เห็นไหม นี่ครับ ขนาด อ่า เป็นแบบปริ้นนะครับ เป็นแบบ เอ สี่ ขนาดเท่านี้เท่านี้นะครับ อ่า นี่ ไอ้ตรงนี้คือ เดี๋ยวผมปรับให้ดูนี่ ติดไหมเนี่ยเดี๋ยวนะ อ้าว ไม่เห็นติดเลยวะ อ๋อ ลืมกด preview โง่อีกแล้ว <laughs> ต้องกด preview ด้วย มันก็คือเส้นตรงนี้ครับ เส้นไกด์นะครับ เส้นไกด์เนี่ย เส้นไกด์นะครับ ไอ้ตัวเนี้ย margin เออ ผมไปอ่านว่า merge ขออภัย <laughs> margin เออ margin เออ margin เออ นั่นแหละ ถูกแล้ว ก็คือตัวนี้ครับ มันจะเป็นไซส์ สำหรับอะไรอะ layout อ่า ไอ้ตรงเนี้ยก็คือเนื้องานนะครับ เนื้องานทั้งหมด เนื้องานทั้งหมด แต่ว่าเวลาทำจริงๆอ่ะ เราไม่ควรจะเอาตัวหนังสือมาติด อ่ะ เดี๋ยวดูดูรูป ตัวอย่างอีกทีหนึ่งนะ รูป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  อ่าอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ มันไม่ควรจะติดตรงนี้เลยใช่ไหม มันควรจะกินเข้ามาหน่อย เออ มันถึงจะดูสวยงาม มีช่องฟงช่องไฟนะครับ สามารถปรับตรงนี้ได้ อ่า อันนี้ top ด้านบนนะครับ เห็นไหม อันนี้เราติ๊กตรงนี้อยู่นะครับ มันก็จะแบบ มาด้วยกันไปด้วยกันหมด ถ้าไม่ต้องการให้มันมาด้วยกันก็ปรับเฉพาะอันก็นี่ได้ ปุ๊บ เห็นไหม อ่า เห็นไหม ขึ้นมาแล้วข้างบนตรงนี้นะครับ อ่า อันนี้ อ่า ด้านล่างเห็นไหมครับ ปรับขึ้นปรับลงแล้วก็ซ้ายขวานะครับ ซ้ายขวา ปกติซ้ายมันจะต้องเยอะกว่าชาวบ้านหน่อย เพราะว่าหนังสือมันแบบเปิดอย่างนี้ไง ถ้าเป็นสันกาว สันกาวก็คือแปะกาวด้านตรงกลางใช่ป่ะ มันก็จะกินเข้าเยอะ เยอะครับ ตรงสันกาวอย่างเงี้ย สันกาวเนี่ย ตรงเนี้ย สันกาวนะ พอเปิดมาเนี่ย มันก็จะแบบนี้นะครับ โอ้โห มีความรู้ คลิปนี้ผมรู้สึกว่าผมมีความรู้ชิบเป่งเลยนะครับ ประมาณนี้คร่าวๆ ปรับได้ ปรับได้นะครับ ก็ลองเล่นดู ก็ลองเล่นดูนะครับ ก็ลองเล่นดู ผมไม่ปรับแล้วกันนะครับ แล้วก็ อุ๊ย หมดเวลาแล้ว สิบ นาทีก็พอนะ คลิปนี้ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เปิด Open เปิดนะครับ แล้วก็สอนเปิด แล้วก็สอนดูไซส์นะครับ ดูไซส์ก็คือตรงนี้นะครับ Document Setup นะครับ Control Alternate P ซึ่งเวลาทำงานจริงๆนะครับ เวลาเราทำงานเนี่ย เพื่อนๆต้องรู้จักคำว่าตัดตกนะครับ งงอีกใช่ไหม ตัดตกคืออะไรวะ <laughs> ตัดตกคือ เวลา เวลาทำงานจริงๆนะครับ เวลาทำเป็นหนังสือ พอเราเขาปริ้นมาเป็นแผ่นๆใช่ป่ะ เป็นแผ่นๆแล้วเขาก็มารวมกัน เสร็จแล้วเขาก็จะตัดตรงนี้ครับ ตัดให้มันเป็นไซส์นะครับ ซึ่ง โอกาสผิดพลาดสูง เพราะว่า เอ่อ มันเป็น ถือว่าเป็นเครื่องหรือเป็นคนก็ตาม มันก็ต้องมี error บ้างนะครับ เวลามันตัดเนี่ย มันจะกินเข้ามาบ้างเนี่ย มันอาจจะกินเข้ามาแบบเนี้ย อ่ะ ผมเอาเส้นมาอย่างเงี้ย สมมติ มันจะกินเข้ามาหน่อยหนึ่งอย่างเงี้ย กินเข้ามานิดนึงเงี้ย หรือบางทีอาจจะเยอะก็แล้วแต่ลง ลงพิมพ์นะครับว่า เครื่องดีหรือว่าคน error ยังไงนะครับ โอกาสที่มันจะแบบ พอดีไม่มี ไม่มีทางนะครับ มันเป็นงานฝีมือนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆมีรูปอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมวาดรูป รูปอ่ะสีดำแล้วกันนะ เอาสีอื่นไหม สี คลิปนี้ผมสอนยาวๆได้เลยนะเนี่ย แต่ว่าขี้เกียจว่ะ เอาสักสิบกว่านาทีพอ เนี่ย ถ้าเพื่อนๆวาดวางรูปแบบเนี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย โอกาสที่ มันจะโดนตัดอ่ะ ก็เยอะแต่สมมติวางเงี้ย วางแบบเนี้ย วางพอดีใช่ป่ะ โอกาสที่รูปเพื่อนๆเนี่ยมันจะโดนเฉือนไปตรงเนี้ยเยอะไง อ่า มันจึงต้องเผื่อตัดตกนะครับ เผื่อตัดตก อ่า เข้าใจยังนะครับ คลิปหน้ามาสอนวิธีการเผื่อตัดตกแล้วกันนะ อันนี้อธิบายเกี่ยวกับตัดตกก่อนว่า เขาจะเจียเข้ามากินเข้ามาแบบนี้ไง เวลาเราแบบ ทำงานอะถ้าสมมุติเป็นรูปที่มันแบบ มีความสำคัญอะ แล้วไปไว้ตรงริมอะ ตรงเนี้ย เรียบร้อยครับ มันตัด มันตัดเรียบร้อยเลยครับ รูปก็จะเละเทะนะครับ ประมาณนี้ มันก็เลย ต้องเผื่อตัดตกนะครับ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็อะไร save อ่ะ save ก็ตรงนี้นะครับ save save นี่ save นะครับ แล้วเวลาเราทำงานจริงๆ เราต้อง Export นะครับ Export เป็น พี ดี เอฟ นะครับ เป็น พี ดี เอฟ Print นะครับ ที่ผมทำนะ แล้วก็ยิงไฟล์ออกมา มันก็จะเป็นแผ่นๆ พี ดี เอฟ นะครับ อ่า ซึ่งมันก็จะมีเรื่องของการตั้งกระดาษหลายๆแผ่นนะครับเนี่ย มันจะอยู่ในตรงนี้นะครับ เพจ เนี่ย สมมติเราทำเป็นแบบร้อย สองร้อยหน้านะครับ Illust ก็ทำได้ แต่ว่า Illust มันจะเริ่ม มันจะเริ่มง่อยตรงที่ว่า ถ้าสมมุติเพื่อนๆทำสัก ร้อยกว่าหน้าเนี่ย ก็จะเริ่มงงแล้ว Illust นะครับ ถ้าเป็น InDesign เนี่ย มันจะง่ายกว่า เพราะว่ามันมีการตั้งเลขหน้า ที่หน้า แอล อาร์ หน้า แอล อาร์ ก็คือตรงนี้นะครับ <laughs> งงไปอีกใช่ไหม อะไรวะเนี่ย เยอะ เยอะแยะมากมายนะครับ หลักๆก็ พรีวิวคร่าวๆแล้วกัน <laughs> ก็คือมันเป็นโปรแกรมนะครับสำหรับ ทำงาน artwork ที่มันรองรับภาษาไทยได้เยอะที่สุดแล้วตอนนี้นะครับ ซึ่งภาษาไทยมีปัญหาไหมก็ยังมีนะครับ สระลงสระลอยแบบคำว่าน้ำเนี่ยไม่โทสูงสูงอะไรแบบนี้ก็ยังมีนะครับ แต่ว่ามันดีที่สุดแล้ว ในการทำหนังสือนะครับทำนิตยสารทำพ็อกเก็ตบุ๊ก อะไรประมาณนั้นนะครับ ไม่งงเนาะงง <laughs> ถ้าอยากเรียนอยากรู้ก็ตามไว้นะครับ หรืออาจจะมีคอร์สออนไลน์อะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวฝาก ติดตามกันหน่อยนะครับ ใครชอบ ใครอยากทำหนังสืออยู่ก็ ฝากติดตามนะครับ Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ปุ่มสมัครสมาชิกอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ YouTube Short ก็จะเป็นการรีวิวสินค้าที่ผมใช้เองรีวิวเองนะครับ ลิงก์ด้านล่าง กดเข้าไปที่คลิปลิงก์ด้านล่างก็จะมีพวกลิงก์สำหรับสั่งซื้อของนะครับ ซื้อตามผมได้เลยนะครับ ผมก็ได้ค่าน้ำค่าไฟด้วย หรือนะครับ จะมี ลิงก์อื่นๆอีกอย่างเช่น สมัครบัตรเครดิต ซื้อประกันรถยนต์ออนไลน์นะครับ อุปกรณ์ ไอ ที ออนไลน์ แล้วก็แบรนด์สินค้าชั้นนำที่เขาให้เราเก็บคูปองซื้อออนไลน์เนี่ยได้หมดเลย ผมได้ค่าขนมหมดเลยนะครับ ที่เด็ดเลยก็คือเก็บคูปองส่วนลดส่งฟรี Shopee Lazada นะครับ อ่ะ ฝากด้วยนะครับ ไปแล้วครับ ถ้าต้องการให้สอน InDesign ต่อ กดไลค์รัวๆเลย เดี๋ยวทำให้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ